3 ขั้นตอนแก้ปัญหาเส้นเลือดขึ้นบนใบหน้านะครับ หลายคนอาจจะมีเส้นเลือดเล็ก ๆ ขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นลักษณะปกติเนาะทางพันธุกรรม อันนี้คงไม่ต้องทำอะไร แต่ว่ามีคำถามในคอมเมนต์จากแฟนเพจชื่อดานะครับเขาถามมาว่าเนี่ยเขาไปใช้ครีมหน้าขาวหรือเซรั่มหน้าขาวสักอย่างหนึ่งอะแล้วเขามีเส้นเลือดขึ้นหน้า เขารู้แล้วว่าหน้าเขาบางนะครับ ผมอยากจะให้ลองสังเกตเห็นก่อนครับคำว่าหน้าบางเนี่ยนะครับมันมีอาการหลาย ๆ อาการนอกจากเส้นเลือดขึ้นหน้า เส้นเลือดขึ้นหน้านี่คือหน้าบางมาหลายเดือนแล้วนะครับ ถึงเส้นเลือดขึ้นหน้า แต่คนที่หน้าบางเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มจากการที่ผิวเขาจะรู้สึกแห้งหลังใช้ครีมนั้นมาสักระยะหนึ่ง รู้สึกว่าแป้งไม่ค่อยติดหน้า รู้สึกว่านะครับผิวหน้าเนี่ยตึงมากหลังล้างหน้า อาจจะต้องระวังนี่คือสัญญาณก่อนที่จะมีเส้นเลือดขึ้นหน้าโอเค แต่ถ้าใครที่เส้นเลือดขึ้นหน้าแสดงว่าหน้าบางไปมากแล้วนะครับ ผมมี 3 ขั้นตอนง่ายๆอันแรกปรึกษาหมอผิวหนังก่อน หรือปรึกษาคุณหมอความงามที่คลินิกนั้นมี vascular laser หรือเลเซอร์สำหรับนะครับกำจัดเส้นเลือดเล็กๆ บนใบหน้า ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเลเซอร์หลาย ๆ ประเภทนะครับ บางอันใช้ลบรอยสัก บางอันใช้ลดฝ้ากระ บางอันใช้ทำหน้าใส บางอันนะครับมีช่วงความยาวคลื่นที่สามารถลดขนาดหรือว่ากำจัดเส้นเลือดฝอยบนหน้าได้นะครับ ก็ปรึกษาคลินิกใกล้บ้าน ซึ่งไม่ได้มีทุกคลินิกนะครับ เนื่องจากเลเซอร์นี้จะมีเฉพาะบางคลินิกแนะนำให้โทรไปถามก่อนว่ามีเลเซอร์กำจัดเส้นเลือดฝอยบนใบหน้าหรือเปล่า อันที่ 2 คือรีบลดผลิตภัณฑ์นั้นลงนะครับ ไม่ได้ถึงกับแบบต้องหยุดเลยนะ เพราะบางคนจะมีอาการถอน ก็คือพอลดปุ๊บหน้าคล้ำลดปุ๊บหน้าดำเลยนะ ผมไม่อยากให้ทำแบบนั้นคือค่อยๆ ลดปริมาณการทาลงช้าๆนะครับ ไปพร้อมกับการเติมมอยเจอไรเซอร์เข้าไปเยอะๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามผิวหน้าเราบางผิวหน้าจะแห้งดังนั้นเติมมอยเจอไรเซอร์เข้าไป ถ้าเป็นคนไข้คลินิกผมจะแนะนำ2อย่างคือเติม Whitening Active Plus เข้าไปเพื่อยับยั้งเม็ดสีผิวไม่ให้มันเพิ่มขึ้นในช่วงที่หน้าบาง กับ 2 คือเติม Moisturizer Intensive Cream เข้าไป เพื่อทำให้ผิวหน้าไม่แห้งนะครับ Moisturizer Intensive Cream เนี่ยถ้าอยากดูตัวอย่างนะครับ ก็พิมพ์คำว่าหน้าแห้งนะครับ เดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้ทาง Inbox หรือใครก็ตามอยู่ใน YouTube TikTok IG ก็กระโดดมาใน Facebook หมอทีม แล้วก็ถามทีมงานใน Inbox ได้นะครับ ถึง 4 ทุ่มทุกวัน อันที่ 3 คือทากันแดดหนาเป็นพิเศษ ผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่วิกฤตอย่างหนึ่งก็คือ ผิวหน้าเรากำลังบาง หน้าเราจะเกิดฝ้ากระได้ง่าย ถ้าเราไม่ทากันแดดหนาๆนะครับ ทาเข้าไปนี่คือ ทากันแดดนะครับ ขนาดเท่ากับ 5 หรือเหรียญ10 บาท ทาเข้าไปเลยครับ มันจะใช้เวลาทา 1 รอบ แล้วก็ครบ 2 รอบมันถึงจะซึมนะครับ ทั้ง 2 รอบ มันจะช่วยทำให้เรากันแดดดีแล้วไปไหนให้พกร่มนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าเป็นฝ้าเมื่อไหร่ โอ้โห ที่ใช้ครีมหน้าขาวมาทั้งหมดนี่ได้ผลลบเลยนะครับ จากตอนแรกหน้าขาวกลายเป็นหน้าฝ้าเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็รักทุกคนนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนเป็นฝ้า ไม่อยากให้ทุกคนหน้ามีเส้นเลือด เพราะว่ามันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเสียความมั่นใจนะครับ ดังนั้นถ้าใคร รู้สึกว่าหน้าตัวเองไม่แน่ใจว่าบางหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าตัวเองใช้ครีมหน้าขาวแล้วทำให้ นะครับผิวหน้าเนี่ยเริ่มบางลงหรือเปล่าลองคอมเมนต์มานะครับ ว่าใครใช้ครีมหน้าขาวผลเป็นยังไงบ้างใครใช้แล้วหน้าสวยก็ถ่ายยี่ห้อมาให้ดูก็ได้เผื่อเพื่อนๆจะไปลองใช้กันบ้างครับ รักทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคอมเมนต์สวัสดีครับ